โอ้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม อันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับนะสอนวิธีการโซโล่นะครับนะ ด่าน อันนี้ครับตรงนี้เนาะปุ๊บเป็นชิบูย่านะครับนะนี่เลยเนาะด่านนี้นะครับชิบูย่าเอาโกโจซาโตรุเนาะครับไพ buff อวตารนะครับนะเฮ้ยใจเย็นเนาะ buff ไพอวตารนะครับนะใส่ลูกออฟไอดอลนะครับนะเพื่อจะได้ลดราคาลงเนาะ ทัตสึมากิ buff กิจนะครับ ตัวทำตังดู buff ไอ้ buff เนี้ยลูกแก้วเนี้ยแล้วก็ buff กระเป๋าตังค์นะครับนะ ใส่แล้วต่อไปกัดนะครับกัด buff อวตารนะครับใส่ ติดซันวูติดเลือดไหลนะครับ แล้วก็ อะไรผู้รองผู้บัญชาการในไคจูนะครับนะ รองหัวหน้าดิแล้วก็เพนนะครับนะเชื่อเพนไม่จำเป็นเอาไปก็ได้นะครับนะแต่ สำหรับคนที่ไม่ผ่านก็เอาไปก็ได้นะครับนะนี่เลยเนาะเพนแบบโอเวอร์ลอดนะครับนะโอเคตัดเข้าไปในเกมกันเลยครับอันดับแรกเลยนะครับนะทำการวางตัวทำตังก่อนเลยเนาะ เฮีย ping โอเค มัน ping อ่ะนี่ครับเสร็จแล้วตังจะเด้งมาแบบนี้ใช่ไหมครับให้ทุกคนทำการวางตัวนี้ประมาณ มุมหามุมครับสะประมาณตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็เนี่ยครับตังเด้งปุ๊บ wave 3วางทัตสึมากินะครับแล้วก็รอตังเด้งเลยเนี่ยตังจะเด้ง up พอดีแล้วก็ up นะครับนะ นี่อันนี้ก็รอนะครับเดี๋ยวตังก็จะเด้งพอดีเนาะ นี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคกด up ละ ต่อไปอันนี้ก็มากด up ขั้นแรกนะครับนะ นี่ up ขั้นต่อไปนะครับนะ3,400เนาะ wave 6ปุ๊บเราต้อง up เลยนะครับนะนี่ up เลยเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดนะครับนะ นี่ก็ up ไปไหวไหมโอเคไหวแล้วก็มา up ตัวทำตังต่อนะครับ แล้วก็ up ตัวทำตังเราดูว่าไหวไหม นิดเดียวโอเคแล้วก็ up นี้นะครับได้ละ เสร็จแล้วก็กด up อันนี้เฮ้ย โอเค นี่เห็นไหม ถ้าไม่ไหวเนี่ยมันจะ โอเคที่ตอนนี้ก็ปล่อยเลยนะครับแล้วเราก็มา up ตัวทำตังยาวๆเลยเนาะ กด up ปุ๊บตามพอดีเลยนะครับแล้วก็มาวางไพ่นะครับนะตรงนี้ เฮียปิงโอเคได้ละ ก็ up ให้มันฝุ่งเอวง AOE ครับต่อไปแล้วก็เอามากัดตรงนี้เนาะ ตัด โอเค แค่นี้นะครับแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บตายตาย ตาย โอเคแค่นี้ครับ ทีละกัดตัวเดียวเอาอยู่ถึงเว็บสุดท้ายเลยเนาะแต่ผมถ้าอยากเอาแบบอยากผ่านเชียวๆก็เราจะวางข้างหน้าเยอะๆนะครับอันนี้ไพ่วางตรงนี้เนาะแล้วก็รอมันเคลียร์เสร็จนะครับนะ โอเคเคลียร์เสร็จปุ๊บมาข้างหน้านะครับ ขายทัด ขายตัวนี้ แล้วก็ เราจะมาวางตัวนี้นะครับที่แรกกัดตัวเดียวก็ไหวเนาะแต่ผมแค่เผื่อคนสลับไม่ไหวเราก็จะวางเยอะๆนะครับนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางไพ่ ปั๊บปั๊บ อันนี้ย้ำอีกรอบนะกัดตัวเดียวไหวเนาะ ปึ๊บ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  ผมว่าคลิปนี้ต้องตัดว่ะ โอเคแล้วก็ อัพตันตันตันเหลือตัวอะไรอ๋อเหลือตัวนี้ เรียบร้อยนี่ทุกคนยืนดูเลย โอ้ชิวจังวะเอ เอ ดูเลือดดูเลือดทุกคนเอ นี่มาแล้ว แฮกอะไรครับน้อง โอ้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 เรียบร้อยจบ3 นาที 19 วินะครับสำหรับคนมีคูณ3เนาะ โอเคเลยเดี๋ยวเราจะทำออกมาก่อนนะครับองโกโจ นี่ ปึ๊บ อยู่ไหนอยู่ไหน นี่โกโจนี่ครับใช้อันนี้30 อันแก้วไฟแล้วก็ไฟเอ้ยลูกอะไรนะลูกแก้วไฟเอ้ยลูกแก้วแสงเออแล้วก็อันนี้นะครับนะ ไอ้แดงๆตรงกลางหาจากไหนหาจากตรงนี้นะครับนะ ใช้ แสง1อันมืด1น้ำ1ไฟ1พืช1นะครับ เรื่องเหรียญผมไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าดูเพชรผมสิ <laughs> ครับปั๊บปั๊บแล้วก็ไปที่ซัมมอน เอาตรงนี้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับได้ละ แต่ว่านี่ไงเรียบร้อยครับได้แล้ว เห็นนะสำหรับใครที่แบบโอ้ขี้เกียจทำอะพี่ผมแบบอยากจ้างได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ร้านนี้นะครับสามารถไปจ้างจากร้านอันนี้เฟซผมเองจ้างได้โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again next time บ๊ายบายครับ